ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 18 มกราคม ปีพุทธศักราช 2135 นะคะ เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ประกาศชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี จากการทำยุทธหัตถีเพื่อกอบกู้เอกราชให้กับสยามของพวกเรา ณ ตำบลหนองสาหร่าย ซึ่งในปัจจุบันนี้นั้นนะคะ ก็คืออำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานะคะ และในทุกวันที่ 18 มกราคมของทุกปี คือวันสดุดีกองทัพไทย และก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากการกอบกู้เอกราชของชาติไทยเราค่ะ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด และจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ จากจุดเริ่มต้นของการรุกล้ำพื้นที่ในแผ่นดินของไทย ซึ่งก็บานปลายกลายเป็นชนวนเหตุแห่งความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุด เริ่มจากที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เมื่อชุดลาดตระเวนของไทยนั้นพบการล้ำเส้นของทหารกัมพูชา ที่แอบขุดคูเลตลึกเข้ามาถึง 650 เมตร และการเจรจานั้นก็ล้มเหลวค่ะ เมื่อมีการละเมิด MOU ปี 2543 และเสียงปืนนัดแรกก็ดังขึ้น พร้อมความสูญเสียของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งก็เป็นสัญญาณเตือนว่าการสู้รบนั้นได้เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิด แล้วจากนั้นนะคะ สงครามสื่อก็ได้โหมกระพือค่ะ และแม่ทัพภาคที่ 2 ในขณะนั้นก็ได้ประกาศจุดยืนอย่างเด็ดขาด และทำให้กระแสรักชาติของคนไทยพุ่งสูงสุด ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชานั้นก็วิ่งยื่นฟ้องศาลโลกในพื้นที่ทับซ้อน 4 จุดใหญ่ค่ะ และกองทัพไทยก็ได้สั่งปิดด่านชายแดนตลอดทั้งแนว ตั้งแต่จังหวัดสระแก้วจนถึงตราด โดยที่ไทยเรานั้นยอมเสียสละเศรษฐกิจเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติ และในขณะเดียวกันนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ทหารของไทยเราก็ต้องเสี่ยงชีวิตลาดตระเวนกลางสนามทุ่งระเบิดมากมาย ที่ฝ่ายตรงข้ามได้วางเอาไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และต่อมานะคะในเช้าตรู่ของวันที่ 24 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 การปะทะก็ได้เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนอีสานใต้ค่ะ กองทัพไทยได้เปิดฉากตอบโต้การโจมตีของกัมพูชา ภายใต้ปฏิบัติการยุทธบดินทร์ ยุทธการปกป้องแผ่นดินอย่างถึงที่สุด โดยที่จรวด BM-21 จากฝั่งกัมพูชาได้ยิงถล่มใส่บ้านเรือน โรงพยาบาล และชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษทหารไทยเข้าแลกเดือดเพื่อคุ้มครองพี่น้องประชาชนที่ต้องหนีเอาชีวิตรอด หลบภัยเข้าบังเกอร์ และทหารไทยเราก็ยังคงหยัดยืนค่ะ เพื่อเป็นกำแพงมนุษย์ และเพื่อผลักดันผู้รุกรานออกจากแผ่นดินไทย แล้วต่อมานะคะ ระยะเวลาในการสู้รบ 5 วันนั้นดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยการเจรจา โดยมีมาเลเซียเป็นตัวกลางค่ะ ซึ่งเราเองก็ได้สูญเสียทหารกล้าและประชาชนผู้บริสุทธิ์ แต่ในขณะนั้นเมื่อเหตุการณ์ดูเหมือนจะสงบลง และสามารถส่งประชาชนกลับสู่บ้านเรือนของพวกเขาได้ แต่แล้วนั้นนะคะในวันที่ 7 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 เมื่อสันติภาพชั่วคราวนั้นได้ถูกทำลายลงอย่างโหดร้าย จากการที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นลอบยิงใส่ทหารไทยที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งก็ทำให้แผ่นดินนั้นเดือดขึ้นอีกครั้งค่ะ การสู้รบในระลอกที่2นั้นก็ได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง และก็ขยายเป็นวงกว้างไปทั่วเขตชายแดน ต่อมาในเช้าวันที่ 8 ธันวาคมนะคะ ทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากโจมตีกันอย่างหนักหน่วงค่ะ และในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันและเสียงปืนนี้เอง ที่กองทัพไทยเรานั้นได้ประกาศใช้ยุทธการศตวรรษเพื่อสดุดีและจารึกเกียรติแด่จ่าสิบเอกศตวรรษสุจริต วีรชนทหารหาญคนแรกที่พลีชีพในสมรภูมิรบระลอกที่2ซึ่งนามของท่านก็คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญของผู้พิทักษ์พื้นแผ่นดินไทยทุกคน โดยยุทธการศตวรรษนั้นนะคะก็คือบทพิสูจน์ถึงความไม่ยอมถอยของทหารไทย ตลอดเวลา 20 วันแห่งการปะทะที่ดุเดือดกว่าครั้งแรก แม้ฝ่ายตรงข้ามนั้นจะระดมยิงปืนใหญ่และจรวดเข้าถล่มพื้นที่ตั้งทางทหารและบ้านเรือนของประชาชนไทยโดยไม่เลือกหน้า แต่กองทัพไทยก็ได้ตอบโต้ด้วยแสนยานุภาพที่เหนือชั้นกว่าอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เราได้ใช้กำลังตอบโต้ทั้งทางบก ทางเรือ และทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นรถถัง ปืนใหญ่ และเครื่องบินรบเข้าโจมตีเป้าหมายสำคัญของศัตรูได้อย่างแม่นยำ ในสมรภูมิรบนั้นนะคะไม่ใช่เพียงแค่อาวุธที่ใช้ปะทะกัน แต่คือหัวใจของชายชาติทหารที่พร้อมสละชีวิตของพวกเขา เพื่อให้ธงไตรรงค์ของเรานั้นได้โบกสะบัดเหนือแผ่นดินไทยค่ะ และในที่สุดนั้นนะคะชัยชนะอันยิ่งใหญ่ก็เป็นของแผ่นดินไทย ซึ่งกองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 แล้วก็กองทัพเรือนั้นนะคะก็สามารถยึดคืนพื้นที่ที่ถูกฝั่งกัมพูชานั้นรุกล้ำกลับมาเป็นของไทยได้มากกว่า 13,000 ไร่ โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควายนะคะ แล้วก็เนินยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ นี่ก็คือผลพวงของความเสียสละและก็หัวใจของทหารไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการยุทธบดินทร์หรือยุทธการศตวรรษ ทุกรอยเท้าของทหารหาญบนแนวรบอีสานใต้นั้นนะคะ ก็คือหลักฐานของความกล้าหาญทางแม่ทัพและกำลังพลทุกนายของไทย ที่พวกเขาไม่ได้ถือเพียงแค่อาวุธ แต่พวกเขานั้นถืออนาคตของแผ่นดินไทยเอาไว้ในมือของพวกเขาค่ะ ขอขอบคุณทหารไทยทุกนาย ขอบคุณผู้เสียสละทุกท่านนะคะ ที่ยอมเสียสละ ยอมหลั่งเลือด เพื่อให้ธงไตรรงค์ของไทยเรานั้น ยังคงโบกสะบัดบนผืนแผ่นดินไทย แผ่นดินนี้ไม่ได้คืนมาด้วยโชคชะตา แต่ว่าพวกเรานั้นได้ผืนแผ่นดินคืนมา ด้วยชีวิตของผู้กล้าที่สู้ไม่มีวันถอยค่ะ ในขณะที่เหล่าทหารหาญยืนหยัดอยู่บนแนวรบนั้นนะคะ พลังที่เยียวยาหัวใจของพวกเขานั้นก็คือประชาชนผู้อยู่แนวหลังค่ะ ทั้งระหว่างการสู้รบที่คอยส่งเสบียงไปยังแนวหน้า และหลังจบศึกที่ร่วมกันเยียวยาแผ่นดิน นี่ก็คือภาพสะท้อนให้เห็นนะคะว่าเมื่อมีภัยมาเยือนนั้น คนไทยจะวางเอาความแตกต่างไว้ และเหลือเพียงความเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือแผ่นดินของเรา และพลังความสามัคคีนี้เองก็คืออาวุธที่ทรงอานุภาพของชาติค่ะ ขอให้เหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นนะคะ เป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนไทยทุกคนว่า แผ่นดินนี้นั้นไม่ได้มาฟรีๆ แต่แลกมาด้วยเลือดเนื้อของเหล่าทหารหาญและความเสียสละของประชาชนผู้รักชาติ และจงเอาเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นนะคะ เป็นแบบอย่างแห่งความหวงแหน รักษาแผ่นดิน จงรักและสามัคคี เพื่อรักษาเอกราชของชาติเอาไว้ตลอดไป เพราะว่าแผ่นดินขวานทองคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดที่เราคนไทยทุกคนมีร่วมกันค่ะ
นี่คือเสียงจากคนชายแดน มันทำให้เจ็บปวดเหลือแสน ใครกันจะเข้าใจเท่าคนชายแดน สิ่งที่สูญเสียไปไม่มีอะไรมาทดแทน
เห็นอะไรมากมายในครั้งนี้ ได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่มี ได้เห็นความเสียสละทุกทำเต็มที่เราแสนภูมิใจที่เกิดเป็นดินไทยปัตภี